การประชุมรวมพลังทางศาสนาเสริมสร้างความสมานฉันท์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในปีนี้ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นอกจากได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมท่านธีระสลักเพชรที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีแล้วนะครับ ลำดับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการบรรยายพิเศษ การบรรยายพิเศษในคราวครั้งนี้ ทางกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมได้จัดในหัวข้อเรื่องศาสนาสร้างความสามัคคี ซึ่งวันนี้ได้รับ ความกรุณาอย่างสูงยิ่งจากพระคุณเจ้าซึ่งเป็นพระวิทยากรที่มีทรงคุณวุฒิทางพระพุทธศาสนา กับผมขออนุญาตที่จะนำเรียนประวัติโดยสังเกตของท่านพระวิทยากรพระคุณเจ้าให้ที่ประชุมได้รับทราบโดยสังเกตดังนี้ครับ พระคุณเจ้าสำเร็จการศึกษาปริญญาธรรมเก้าประโยคขณะที่เป็นสามเณร สำเร็จพุทธศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและสำเร็จปริญญาเอกหรือ พี เอช ดี จากมหาวิทยาลัยเดลี พระคุณเจ้าเป็น พระนักเผยแผ่ นักการศาสนานักวิชาการและนักบริหารที่สำคัญยิ่งในวงการของพระพุทธศาสนา ตำแหน่งที่พระคุณเจ้าได้ดำรงในปัจจุบันเป็นเจ้าวาด Watprayurawong Sawas เจ้าคณะภาคสอง อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย นอกจากนี้พระคุณเจ้ายังได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมโปรดเกล้าให้เป็นศาสตราจารย์สาขาปรัชญาของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและได้รับโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นราชบัณฑิตกิตติมศักดิ์ นอกจากนี้พระคุณเจ้ายังทำงานในระดับสากลโดยได้รับการแต่งตั้งให้เป็นประธานสภาสากลวันวิสาขบูชาโลกและเป็นประธาน สมาคมมหาวิทยาลัยพุทธศาสนานานาชาติอีกด้วย พระคุณเจ้าและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับบัดนี้กระผมขออนุญาตที่ประชุมได้ถวายการต้อนรับท่านองค์วิทยากรกิตติมศักดิ์พิเศษที่ได้กรุณาให้ความเมตตามาบรรยายในวันนี้ คือพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมโกศาจารย์ บรรยายเรื่องศาสนาสร้างความสามัคคีเป็นลำดับต่อไปนะครับ ในโอกาสนี้กับผมขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมโกศาจารย์ได้โปรดเมตตาเพื่อบรรยายพิเศษในเรื่องศาสนาสร้างความสามัคคีเป็นลำดับต่อไปขอกราบนมัสการครับ
ท่านพระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิก เพื่อนผู้นำศาสนา ทุกท่าน ขอเจริญพรท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ท่านธีระสลักเพชร ท่านอธิบดีกรมการศาสนา ท่านเลขาธิการ คณะกรรมการสำนักงานวัฒนธรรมแห่งชาติ ท่านผู้มีเกียรติเพื่อนศาสนิก แห่งทุกศาสนา ทั้งนิสิตนักศึกษา นักเรียน ทุกท่าน วันนี้เรามาพูดกันเรื่องศาสนา รวมพลังกันสร้างความสามัคคี โดยเจ้าภาพก็คือกระทรวงวัฒนธรรม จะมีกี่ศาสนาบ้างก็ดู สัญลักษณ์ข้างบนที่เป็นโลโก้ ก็เป็นศาสนา ที่ทางราชการให้การยอมรับ ในวันนี้เรารวมพลังกันเพื่อที่จะ หาแนวทางในการทำงานร่วมกัน และมาตั้งหัวข้อว่า ศาสนา สร้างความสามัคคี พูดเรื่องนี้ใน ระยะสักยี่สิบปีที่แล้วไม่ค่อยสำคัญ แต่ตั้งแต่สิบปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย เรียกว่าเป็นยุคหลังสงครามเย็นเรื่องศาสนากับสันติภาพ สำคัญมากๆ ถ้ารัฐบาล ให้ความสนใจ และดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจัง ก็จะแก้ปัญหาอะไรได้เยอะ เพราะว่าศาสนาเป็นโจทย์สำคัญ ในยุค หลังสงครามเย็น ที่ นักวิชาการเรียกว่า post cold war เราเกิดมาในยุคสงครามโลกครั้งที่สองหลายท่านเกิดในยุคสงครามโลกครั้งที่สองซึ่ง เป็นสงครามเปิดเผย รบกันอย่างเผชิญหน้า แต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ จนถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นสงคราม นอมินี มีตัวแทน หัวโจกสองค่าย ระหว่าง ทุนนิยมเสรีประชาธิปไตยมีสหรัฐอเมริกาเป็นหัวโจก กับสหภาพโซเวียตซึ่งเป็นผู้นำด้านคอมมิวนิสต์ เราหลายคนเติบโตมาในช่วงนี้ เป็นยุคที่เกิดความขัดแย้งเพราะอุดมการณ์ทางการเมือง เด็กสมัยนี้ไม่เหมือนเด็กสมัยก่อน เด็กสมัยก่อนจะต้องมีโปสเตอร์ให้ดูเลือกเอาระหว่าง คอมมิวนิสต์หรือเสรีภาพ ยุคนั้นหมดไปแล้ว เพราะอุดมการณ์ทางการเมือง ระหว่างคอมมิวนิสต์กับเสรีประชาธิปไตย ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ หรือคศหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เมื่อสหภาพโซเวียตล่มสลาย เดี๋ยวนี้เราไม่มีการรบกัน ทั้งแอบแฝงไม่แอบแฝงเพราะเรื่องคอมมิวนิสต์อีกแล้ว ประเทศไทยก็ผ่านพ้นทฤษฎีโดมิโน เพื่อนบ้านเป็นคอมมิวนิสต์ไปแต่ประเทศไทยก็รอด ตอนนี้เรามาสู่ยุคที่คนไม่ได้ขัดแย้ง เพราะอุดมการณ์ทางการเมืองแต่ ขัดแย้งทางวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรมเป็นเจ้าภาพเนี่ยเหมาะแล้ว เพราะตอนนี้ทั่วโลกมันเดือดร้อนเพราะวัฒนธรรม โดยในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เมื่อสหภาพโซเวียตล่มสลาย คนก็ฝันว่า ต่อไปนี้เราจะเที่ยวไปทุกดินแดนในโลกอย่างเสรี ไม่มีการปิดกั้น เราก็คิดอย่างนั้นนะฮะ หลายท่านก็ฝันอย่างนั้น ไปที่ไหนก็ไม่ต้องตรวจผ่าน ไอ้ระบบรอปอภอมากมายแล้ววีซ่าอะไรก็ออกง่ายเพราะโลกมันจะเสรี ไม่มีค่าย และก็ไม่ต้องรังเกียจระแวงกัน ว่าจะมีผู้ก่อการร้ายที่นั่นที่นี่ฝัน แต่ความฝันไม่ได้เป็นจริง โดยมีคนเขียนหนังสือไว้ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก หลังจากสหภาพโซเวียตล่มสลายสองปี คนคนนั้นมีอิทธิพลต่อความคิดในปัจจุบันมาก ชื่อฮันติงตันเขียนในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก หนังสือชื่อว่า The Clash of Civilizations ความขัดแย้งทางอารยธรรมซึ่งก็คือวัฒนธรรมนั่นเอง อารยธรรมหมายถึงรูปแบบของวัฒนธรรมที่เจริญแล้ว เราก็เป็นอารยธรรมของเรา ไม่ใช่ชนบรรพกาลอีกแล้วเดี๋ยวนี้เราอยู่ในยุคอารยธรรม ก็คือวัฒนธรรมที่เจริญแล้ว มีความคิดว่า เมื่อปราศจากสงครามเย็นโลกจะสันติ แต่นักวิชาการคนนี้แกเตือนว่า ระวังนะมันจะเกิดการประทะสังสรรค์ขัดแย้งทาง วัฒนธรรม วัฒนธรรมคืออะไร คือวิถีชีวิตที่เราอยู่เราเป็น ไม่ว่าจะเป็นทางวัตถุธรรมนามธรรมเป็นรูปเป็นร่างเป็นอาคารเป็นวิถีชีวิต โดยมีศาสนาเป็นรากฐานแห่งวัฒนธรรม วิถีชีวิตที่เราเป็นเนี่ยทำไมท่านแต่งตัวอย่างนี้เนี่ยนะ อาตมาแต่งตัวอย่างนี้ศาสนา เป็นรากฐานแสดงออกมาเป็นวิถีชีวิตอาหารที่เรารับประทานการแต่งตัวการทักทายทุกอย่างหมด ย้อนไปแล้ววิถีชีวิตเรามาจาก ศาสนาที่เรานับถือ โดยเฉพาะห้าศาสนาข้างบนนั่นแหละ วิถีชีวิตมาจากวัฒนธรรมซึ่งมีศาสนาเป็นพื้นฐาน ความขัดแย้งทางวัฒนธรรมก็มาจาก ศาสนาซึ่งเป็นรากฐานนั่นเอง เรียกว่า ความขัดแย้งด้วยอุดมการณ์ทางศาสนา คนก็กลัวกันเหลือเกินว่าในยุคนี้มันอาจจะลุกลามเป็นความขัดแย้งทางวัฒนธรรมซึ่งมีรากฐานมาทางศาสนา ในปีคศสองพัน ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สหประชาชาตินะเก้าปีที่แล้วสหประชาชาติเลยเรียกประชุมใหญ่ ที่กรุงนิวยอร์กในสำนักงานใหญ่สหประชาชาติ เชิญผู้นำศาสนาสำคัญทั่วโลกไปประชุมในหอประชุมใหญ่สหประชาชาติเรียกการประชุมครั้งนั้นว่า Millennium World Peace Summit ปีคศสองพัน คือประชุมสุดยอดสันติภาพ โลกในปีสหัสวรรษสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ในการประชุมครั้งนั้นเนี่ยมีผู้นำศาสนา หนึ่งพัน ท่านศาสนาสำคัญของโลก อาตมาผู้พูดนี่ก็ไปประชุมอยู่ที่นั่นด้วย ไปประชุมแล้วก็ได้ฟังเขาพูดอย่างนี้แหละ นี่มาถ่ายทอดล่ะ เขาบอกว่าหลังสงครามเย็นเนี่ย มันจะมีความขัดแย้งโดยอุดมการณ์ ทางศาสนาซึ่งไปแสดงออกทางวัฒนธรรม เพราะฉะนั้นขอให้ผู้นำศาสนาเนี่ยเตรียมตัวหน่อย อย่าให้เขาอ้างศาสนาเนี่ยนะไปตีกัน ไม่ว่าศาสนาใดหรอกหนึ่งพันท่านที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยอาตมาได้ฟังโคฟี่อนันต์ได้พูดนะ บอกว่าวันนี้ ดีใจเหลือเกินสหประชาชาติในปกติมีแต่นักการเมืองมาพูดกัน แล้วมาทะเลาะกัน วันนี้ได้ผู้นำศาสนาทุกศาสนาทั่วโลกมาให้พร หวังว่าโลกจะมีสันติภาพมากขึ้น ไม่เอาศาสนามาเป็นเหตุทะเลาะกัน เขาพูดอย่างนี้เลยนะ แล้วผู้นำศาสนาว่าอย่างไร พูดตรงกันอีก ตรงนี้แหละที่สร้างความประทับใจ ผู้นำศาสนาไม่ว่าจะพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูซิกอะไรก็ตามพูดตรงกันหมดเราไม่ต้องการให้ศาสนาของเราถูก hijack kidnap ถูก เอาไปใช้เพื่อเป็นเครื่องมือสร้างความขัดแย้ง มันเคยมีมาแล้วในอดีตนักการเมืองอยากมีอำนาจ อยากเอาชนะกันก็มาหาสาหาหาผู้สนับสนุนแล้วอาจเอาศาสนาเป็นเป็นเครื่องนำทาง แล้วก็เอาศาสนิกที่บอกว่านี่รบเพื่อศาสนาคุณนะมาชนกันใหญ่ ผู้นำศาสนาบอก เราไม่เคยบอกให้รบกันเพราะศาสนาเลยเพราะศาสดาของเราสอนให้อยู่ร่วมกันอย่างสันติรักกัน ทำไมจะต้องมา abuse คือใช้ศาสนาอย่างไม่ถูกต้องในเล่า วันนั้นในที่ประชุมได้ประกาศเป็นภาษาอังกฤษว่า no more wars in the name of religion หยุดเถอะ หยุดอ้างศาสนา ไปก่อสงครามกันเสียที ไม่ยอมให้มีสงครามในนามของศาสนาอีกต่อไป ผู้นำสุดยอดของศาสนาทั่วโลกเนี่ยพูดกันอย่างนี้ ในหอประชุมใหญ่สหประชาชาติที่กรุงนิวยอร์กสร้างความหวังมาก แต่ความหวังนั้นเป็นจริงแค่ไหนท่านทั้งหลาย ขนาดเตรียมการล่วงหน้ากันแล้วเนี่ย เราก็รู้ๆกันอยู่เห็นๆกันอยู่ว่า ศาสนายังถูกอ้างแม้กระทั่งในประเทศของเรา ศาสดาของแต่ละศาสนาไม่ได้สอนให้ใช้ความรุนแรง แต่บางครั้ง ศาสนาถูกอ้างไปสร้างเพื่อใช้ความรุนแรง ควรแล้วที่ผู้นำศาสนาจะประชุมกันอย่างนี้รวมพลังกันอย่างนี้ แล้วบอกกับศาสนิกของเราเพื่อนร่วมศาสนาของเราว่าเราไม่ต้องการความรุนแรงนะ รัฐบาลเป็นกรรมการกลางนะช่วยกัน ทำวัฒนธรรมให้เป็นอารยธรรม ของผู้เจริญซึ่งไม่นิยมใช้ความรุนแรง แล้วศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีเนี่ยต้องมุ่งเพื่อสันติภาพทั้งนั้นแหละ สันติภาพคืออะไร คือสภาวะที่ไม่มีสงครามและความขัดแย้ง ในระดับประเทศก็ รบกัน ในครอบครัวก็ขัดแย้งกันทะเลาะกันในบ้านในวัดใน มัสยิดในโบสถ์ ทะเลาะกันก็เกิดความขัดแย้ง สันติภาพไม่มีความขัดแย้งไม่มีสงครามแล้วแต่ระดับ ในเชิงบวกยังหมายถึงเป็นสภาวะที่มีความสามัคคี ปรองดองกันรักกัน มีเสรีภาพในการแสดงออกเพราะบางทีสามัคคีกันนะเพราะกดไว้ ไม่ทะเลาะกันเพราะใช้อำนาจ ขอให้มีเสรีภาพในการแสดงออกนะ และก็มีความยุติธรรมอีกบางทีในประเทศเผด็จการบีบซะจน ไม่มีปากมีเสียงมันก็ดูสงบละแต่ว่ามันเป็นเหมือนกับไอ้ pressure cooker นะรอวันระเบิด ฉะนั้น สภาวะที่เป็นสันติภาพหนึ่งในเชิงในเชิงที่ว่าไม่มีคือไม่มีสงครามและความขัดแย้งแต่ให้มีความสามัคคีมีเสรีภาพและมีความยุติธรรม ทำไม สันติภาพจึงสำคัญ ขอเล่าเรื่องเรื่องหนึ่ง เด็กคนหนึ่ง บอกแม่แม่ ลุงสามคนนี่ อยู่ใต้สะพานลอยนี่นะ อดข้าวไม่ได้กินข้าวแม่กำลังปรุงอาหารเนี่ยรอพ่อกลับมาทานอาหารเย็นเนี่ยไปเชิญคุณลุงมาทานอาหารด้วยได้ไหม เด็กใจดีไง แม่ก็บอกได้ได้เออหนูไปไปเชิญคุณลุงมาสิมาทานอาหารร้อนๆหน่อยเพราะว่าเป็นคนเล่ร่อนน่ะ ลูกอยากจะให้เชิญก็ไปเชิญ ลูกก็วิ่งไปถามคุณลุงคุณลุงครับแม่อยากจะเชิญเข้าบ้านครับไปทานอาหาร ลุงก็บอกหนูเอ้ย ลุงมีกติกากันว่าจะ ไม่รบกวนใครมากถ้าใครเชิญจะเข้าบ้านในคนเดียว ไม่เข้าพร้อมกันสามคน เพราะฉะนั้นถามหน่อยว่าจะเชิญคนไหน ลูกก็วิ่งมาบอกแม่แม่ครับเขาไม่เข้าบ้านพร้อมกันจะเชิญคนไหนครับ แม่บอกเอ๊ะจะตัดสินใจยังไงล่ะ เอางี้กันแล้วกันนะวิ่งไปถามชื่อหน่อยว่าชื่ออะไร เดี๋ยวฟังชื่อแล้วจะมาคิดดูว่าจะเชิญคนไหนไปถามว่าชื่ออะไร ลูกก็วิ่งไปถามคุณลุงครับชื่ออะไรครับ คุณลุงคนที่หนึ่งบอกว่าชื่อนายร่ำรวย แล้วก็มาคนที่สองชื่อนายรุ่งโรจน์ คนที่สามชื่อนายสันติ ลูกก็วิ่งมาบอกแม่บอกว่าชื่อนายร่ำรวยนายรุ่งโรจน์นายสันติ แม่จะเชิญคนไหนครับ